เมืองหัวกรวย
ไม่เบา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 
ไอโดช่วยกูไอโดช่วยกู
จับมัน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 
ไอ้เหี้ยบุญมาอีกโอ้ โอ้ย
จับมันจับมัน
โอ้
เขาตังเจแล้วเหรอมึงออกจากโรงพักมึงเจอกูแน่
5
ไม่ยังมึงอย่าเอาเพื่อนกูเข้าตั้งเต้
ควายเดินตัวเดียวโอ้ยควายเดินตัวเดียว
เนี่ย
เหนื่อยไหมครับ
ขนาดเดิน
หน้าเหมือนกันเลย
เนี่ยครับเนี่ยผมเดินเฉยโดนด่าครับ
ทันไหม เนบอะไร
เป็นเหี้ยอะไรลองให้ฮะพอมึงเหรอเอ้ยหยอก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 แม่เย็ดเขาตั้งเตเต็มเลย
ขอชื่อ
อุ้มอุ้มอุ้มรับอุ้มหน่อยครับนี่แหละ
โอ้
เราไปสมิธกันดีกว่า เอา
เอาแล้วมึงจะยิงทำเหี้ยอะไร
เป็นเหี้ยอะไร
พี่เบียร์
แล้วใครวะ
รถกูรถกู
ของกูไอ้สัตว์
เอ้าโอ้กำลัง
หยอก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 
ดูลุ่มด่ามันดิ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอามึงใครเนี่ยเอามึงใคร มึงมาคิดกับกูก่อน